ไปเจอกันเลยครับ สตาร์ทได้นะบัดนี้นะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ holeshot ใครจะได้ holeshot กรรมการทุกท่านยืนนะครับ
วันนี้โอช็อตนะครับโอช็อตของงานนะครับ
ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
โอช็อตมาจากเสียต้องครับสรรเสริญหลังคาเหล็กตะการพืชผลครับแล้วโฮช็อตได้ด้วยแล้วใครได้ที่หนึ่งเพิ่มให้อีกหนึ่งพันด้วยโฮช็อตหนึ่งพันด้วยจากน้อยเซอร์วิสสั่งมา จัดไป
เอาละครับตอนนี้เราบอกว่าทุกคันพร้อมนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ โค้งแรกเป็นจุดสำคัญที่สุดเพราะต้องบอกว่ากว้างที่สุดแล้วก็มาในจุดที่แคบที่สุด เมื่อนี้ขอเสียงซ่าอำนาจเจริญแน่ อ่ามันบ่ครับมันบ่ถ้าเพิ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ นะครับเด้อเอาละครับเรามาดูกันครับณขณะนี้การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ บี ครับตอนนี้มีนักแข่ง เอ บี รวมกันนะครับแต่ว่าเป็น A ทั้งหมดพงษ์พัฒน์สุนทรวาท นะครับชัยยันโรมบันอนนท์เทพฤทธิ์เป็นประสิทธิ์ฮันเครน นภพลวีรกุลจักริดสุขศรีไพศาลครับ อดิศรรวดเร็วการนั่งทองอรกตพินโปวัฒนกัลยาสามารถทุมาสิงห์กินคุณนพคุณธนรัตน์พินจันทร์พันพงศ์สมสวัสดิ์ธนโชติเจริญยิ่งไพศาลจุตะอีเกกายาเจ็ดเก้าสามครับออกแล้วออกแล้วมาใช้ยันฉีกออกมาก่อนเบนประสิทธิ์เอาแล้วใครครับใครใคร เอาแล้วครับใครเอ่ยใครเอ่ยเอาแล้วรู้สึกจะเป็นหมายเลขสิบแปดสมุนไพรพรมลังส
เอาแล้วหนึ่งขังโฟนโดนแล้ว
ี โดนแล้ว
หนึ่งขังโฟนโดนโอช็อตด้วย
อ่าเอาละ
โอช็อตด้วยหนึ่งขังโฟนบุรีรัมย์
เอาละ เอาละเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าและน้ำมัน
ถ้าเข้าที่หนึ่งแล้วฟุกเลยทีเดียวแหละโอ้โหหลายตังหลายตังบอกว่าต้องหลายเงินแน่เอาแล้ววัฒนกัญญาขึ้นมาอยู่อันดับที่สองด้วย
อ่า อ่า ที่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนน้ำมันยังอีกหลายรอบ
โอ้โหอย่างนี้ป๋าเจ๋งกับเจ๊หมูพีเอสติลไพศาลเจอพลาสติกกบินบุรีฮ่าดีใจกันใหญ่แล้วอยู่ที่กบินบุรีครับ
โอ้โหเป็นประสิทธิ์ทันเกณฑ์กับยุตายเกกิยาตีคู่หมายเลขสิบแปดตะการทั้งทอง เค ดี เอ็ม คุณค่าคอร์ปอเรชั่นสมุนไพรพรมลังสีเดินช็อปโอ้โหออกมาเป็นผู้นำเลยโดนไหมโดนไหม
โอ้โหแล้วเบอร์สิบขึ้นมาแล้วเบอร์สิบอันดับที่สามตุ๊ตู่นี่วัฒนกัญญาอยู่อันดับที่สองครับป๋าเจ๋งว่าไงเจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหมล่ะ
ในกลางโฟนโดนไหม อ่า
พีซีเอครับ
อ่าเดี๋ยวก็รู้
พีเอส เอส อินอินบุรีว่าไงเอ่ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าครับตอนนี้ ครับตำแหน่งที่หนึ่งยังเป็นตะการที่สองวัฒนะ ที่สามเป็นไข่ อ่าที่สองหมายเลขยี่สิบสองวัฒนะโอ้โหวันนี้วัฒนกัลยาฟิตดี
โอ้ยถ้าเป็นเจ็ดเก้าสามละอาชิอนามอหมอที่ยะลาแล้วเชียร์สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าแน่นอนครับอาชิยาลานี่วันนี้อาชิยาลาเลดโซนนะ
ครับ
แล้วก็ฮานาก้า
ฮานาก้าด้วยเหรอ
อ่าเพื่อนในเฟซบุ๊กผมเอง
<laughs> แต่ เอออาชิอาชินี่สุดยอดทีเดียวต้องขอบคุณน้ำมันปั๊มน้ำมันเต็มประชาด้วยเฮียชดครับห้างทองแต่เซ็งเฮงโดยเฮียยงนะครับ
อ่าวันนี้
อ่า พี เค Mobile ปื๊ดนะครับออเซอร์วิสนะครับองครักษ์เคเบิลทีวีนะครับนั่นหลาบด้วยวันนี้พาลูกชายมาขี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆทีเดียววันนี้ครับวันนี้คนเชียร์ชัยยันอยู่ที่ นาราธิวาสครับไปยังมาบอกครับหมอกัลยาบางดินบางเซนายกสมชัยนะครับรูโบเบอร์ซายี่งอนนราธิวาสนะครับช่วยเชียร์ด้วยไงช่วยเชียร์ชัยยันอยู่ที่ทางบ้านนะครับไม่มีโอกาสเดินทางมาไกลทีเดียว
อ้าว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 กล้องจับอยู่ที่วัฒนะเจ้าหน้าวันนี้มาดีกล้องเลยจับใหญ่เลย
แน่วันนี้ฮอตวันนี้ฮอต
อ่าซูซูกิคันนี้
ต้องทำเวลาหน่อย
ฮอตฮอตฮอตอ่าวัดตะการนั่งทองหมายเลขสิบแปดครับ เค ดี เอ็ม คุณค่าคอร์ปอเรชั่นสมุนไพรพรหมรังสี
ถ้าวันนี้ตะการทั้งทองเข้าเทียหนึ่งเสียหนึ่งคังโฟนโอนเงินให้หนึ่งหมื่นบาท
นี่นอกจากเสียหนึ่งกังฟนแล้วมีน้องโบสมุนไพรพรหมรังสีด้วย
นี่
มีเบิ้ลให้
ให้ไปกระปุกหนึ่งกระปุกเดียว
ให้กระปุกเดียวเหรอ
กระปุกเดียว
ยามองนะ
ใช่ยามอง
อ๋อ
นอจะ
เอาละเอาละตอนนี้จะเป็นวัฒนะที่สามเป็นเทอร์โบ
เฮียตรงด้วยนะเจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ย
ที่สี่เป็นใครรู้ป่ะที่สี่เบนเทนที่ห้าเบนประสิทธิ์ที่หกยูตะ
โอ้โห
อ่า
ยูตะเอาละอนามมาหมออาชิโอ้โหเสียเก่งด้วยนะครับเก่งหัดใหญ่
อีหยังวะ อ่า ใช่ใช่ใช่อ้าวล้มลงไปแล้วพูดไหนวะอ้าวตาการนักทองโอ้
เอา เอา วัฒนะก็ขึ้นอันดับที่หนึ่ง
ล้มลงไปซะแล้ว
วัฒนามาที่หนึ่ง
นำที่หนึ่งมาดีๆวัฒนามาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
วัฒนามานำมาแล้วครับแล้วก็เทอร์โบมา
อ่า
แล้วชัยยันอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวชายันอยู่ไหนเอ่ย
เออผมยังมองไม่เห็นชัยยันเลย
ชายันอยู่ไหนเอ่ย เออเบยงบาบอยเชียร์อยู่นะคุณหมอกัลยา
อ้าว อ้าววัฒนะ วัฒนะที่หนึ่งเทอร์โบที่สอง
เบอร์สามใช่ไหมเทอร์โบเบอร์สาม
อ่าเบอร์สามที่สอง
เอาขึ้นลูกระนาดมาแล้ว
ที่สามตะการที่สี่เบนเทนที่ห้าเบนประสิทธิ์ที่หกยูตะที่เจ็ดชัยยัน
โอ้ เอา เอา เอาละเอาละ
ที่แปดพานุพงศ์
ไปเป็นลายชายันบอก
ที่เก้ามืดสามารถ
โอนแน่
ที่สิบโบทธนรัตน์
โอ้โหขี้เมียงขี้เมียง
ขี่เมียงขี่เมียง
ลา <laughs> รถทีบ
ที่สิบเอ็ดที่สิบเอ็ดอลงกฎพินโปนที่สิบสองเจ้าจอมอธิสรที่สิบสามพงพัฒน์ที่สิบสี่ ผู้ใดวะนภพลวีรกุล
ใช่น้องผมก็ลุงเสด้วยดิ
นเสลุงนเส
ลุงเสอยู่หนองคายเชียร์อยู่นะน่ะลุงเสอะ
อ่าเอาแล้วเอาแล้วเทอร์โบไล่แล้วเทอร์โบเทอร์โบตีคู่แล้วเอาเทอร์โบจี้เข้ามาแล้วน้ำมัน
ลุงเส อ่าขอบคุณทีมงาน
เทอร์โบจี้แล้ว
ยุทธหนองเสือด้วยนะครับบังบันสร้างด้วยผู้ใหญ่เอกครับสนามชัยเขต
อ่า เอาละเอาละมาตีคู่แล้วเทอร์โบตีคู่แล้วตีคู่วัฒนะแล้วตีขึ้นมาแล้ว เอาแล้วเทอร์โบตีขึ้นมาแซงลำหน้าขึ้นมาแล้วแซงแล้ว
เอาแล้วเหรอ ขึ้นจนได้เลยเหรอ
แซงหรือเปล่าแซงแล้วเรียบร้อยไปแล้วหลุดไปแล้วเทอร์โบหลุดไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ สบายไปเลยเป่งบ่อกุ้งเรา
ทีนี้ยาวเลย
อืม
ทีนี้ยาวเลยอ่าเดี๋ยวมาดู
ไม่แน่นะ
ฮะ
อย่าหลุดนะอย่าจี้อย่าอย่ามีสะดุดกันแล้วกัน
จริง แต่ตุ๊ตู่เห็นเทอร์โบถ้านำทีไรนี่ยาวทุกทีขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เหรอ ครับ
พี ที ที ลูบิแคนเครื่องดื่มสิงห์
ครับน้ำดื่ม ครับมอเตอร์สปอร์ตทีได้ครับ
มอเตอร์สปอร์ตทีวี ยางรถจักรยานยนต์วีลเบอร์
ขอบคุณครับ
โชคอัพแกสซี่
ขอบคุณครับ
เกียรติยศถ้วยรางวัล
ขอบคุณมากมาก
การกีฬาแห่งประเทศไทย
ขอบคุณมากมาก
สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
ขอบคุณครับ
สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
ขอบคุณเยอะๆเลยทีเดียว
อ่าพร้อมครับขอบคุณการกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญด้วย
ขอบคุณมากๆครับทุกท่านทุกทีมที่ร่วมด้วยช่วยกันให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ใช่ครับเราขอบพระคุณอย่างสูงโดยเฉพาะต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณท่านสุทธินันท์บุญมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะครับ เอาละครับแม่เทอร์โบมานี่คนเปิดให้เลยนะนำยาวมาเลยครับเทอร์โบ
วันนี้ประธานจัดการแข่งขันก็เรารู้จักแค่เฮียจอเท่านั้นเองครับเออรู้จักแต่เฮียจอคุณสมพรสิงหาวงศ์รู้จักกันแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆครับรุ่นนี้เราทำการแข่งขัน
อานนท์เทพฤทธิ์ครับ
กันทั้งหมดยี่สิบนาทีบวกอีกสองรอบสนามนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบสามนาทีนะครับสิบสี่นาทีทีเดียวนะครับตอนนี้เราเริ่มเริ่มการแข่งขันกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ครับไอ้หนุ่มจากจังหวัดสระบุรีครับนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งและที่สองครับจากจังหวัดปราจีนบุรีครับวัฒนกัลยาทีมงานของป๋าเจ๋งด้วยนะครับไพศาลอินเตอร์พลาสติกเจ๊หมูนั้น พี เอ็น เอส ทู ครับอ่าแล้วก็ พี เอส เอส นั้นเสีย เอ ครับจากอินบุรีด้วยนะครับขอ
อ้าวอ้าวตอนนี้ตำแหน่งเริ่มเปลี่ยนอีกครั้งหลังๆนะครับที่นำหน้าอยู่นั่นทีเทอร์โบนะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าที่สองนี่เป็นใครรู้หรือเปล่าน้ำมันรู้ไหม
ลูกใครเอ่ย
กล้องของเราจับที่เทอร์โบที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับหมายเลขสามที่สองยังเป็นวัฒนกัลยาส่วนที่สามนี่เปลี่ยนแล้วครับน้ำมัน ยูไตเกกย่ามาแว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ว มาแววอาชิ
อ้าว
ดูที่หนึ่งกับที่สองไว้ครับ
อ้าว
อาชิ
วัฒนะไล่ขึ้นมาแล้วไล่เทอร์โบมาแล้วชิดขึ้นมาแล้วด้วยไม่ห่างนะ
อะ ไล่เทอร์โบเหรอ อะ อ้าวขึ้นมาอีกแล้ว
ไม่ห่างนะ
ยูตาขึ้นมา
โอ้โห
ยูตาแซงแล้ว
โอ้วัฒนะมีก๊อกสองขึ้นมาอีกแล้ว
อ้าวแต่เกมไม่ยอมอ่ะแต่เกมไม่ยอมยูตะอ่าจับคู่เลย เค ดี เอ็ม ซูซูกิฮอนด้าซูซูกิ
อ้าว โอ้โหที่หนึ่งที่สองเอาแล้วเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห โอ้โหเอาแล้วเว้ยวัฒนาไม่ยอมเว้ย
ยังยังยัง
อ่าเจ็ดเก้าสาม
ยังมีนอกมีในกันด้วยมีนอกมีใน
เจ็ดเก้าสามก็ไม่ยอมไปเลย
ไม่เหมือนกันยี่สองก็ไม่ยอมฮอนด้าเหมือนกัน
ไปไหม โอ้โหตีคู่ขึ้นมาเลยครับไม่ยอมครับตะการนักทองบอก
หนึ่งกับสองและสามกับสี่
อ่ายังอยู่ครับหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้
ที่ห้าเห็นแวบๆถ้าจะเป็นชัยยัน
อ่า
ชัยยันบอกไปสบายดีกว่า
อ้าวที่หนึ่งยังเป็นเทอร์โบครับที่สองชัยยันเออที่สองวัฒนะที่สามตะการที่สี่ยูตะ
ยัง
อ่า เราบอกว่าตอนนี้มาแล้ว
อ้าวยูตะก็ไล่มาเหมือน้กันครับยูตะก็ไล่เหมือนกัน
อ่าโอ ยยูตาบอกไม่เอาไม่เอา
โอ้โหโดดเนินเป็นนิดนี่สูงลอยเท่าสิบล้อทีเดียว
อ้าวชัยยันหรือเปล่าหรือใครต้องดูว่าใครไล่
ชัยยันไหม
ใครไล่ยูตามา อ้าวเบนประสิทธิ์เบนประสิทธิ์ยังไม่เห็นเลย
อ๋อเบนประสิทธิ์
ชัยยันอยู่ไหนอ่ะ
ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์
แล้วชัยยันไปไหนวะ
ชัยยันเขาบอกสบายสบายคะแนนนำเยอะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
อ๋อชัยยันอยู่หลังเบนประสิทธิ์
ไม่เสี่ยงเออ คนที่อยู่นราธิวาสไม่ต้องเสียอกเสียใจนะครับอ่าก็
เอาแล้ว ชัยยันอยู่หลังเบนประสิทธิ์
ใช่ใช่ก็เป็นที่หกใช่ไหม
อ่า ใช่ เอาเราก็ดูกันต่อไปการแข่งขันยังอีกนานเพิ่งจะผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่งจะผ่านไปเหลือ ผ่านไปเก้านาที
ผ่านไปแล้วเหลือเวลาอีกเก้านาทีใช่ไหม
เราทำการแข่งขันกันทั้งหมดยี่สิบนาทีบวกอีกสองรอบสนามตอนนี้ผ่านไปแค่เก้านาทีเท่านั้นเองนะครับ
เรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเทอร์โบเป็นผู้นำนะครับ โอ้โหสำหรับเทอร์โบในขณะนี้นะครับจาก Honda Turbo เอ เอ็ม เอส Oil
แหมวันนี้ไม่มากันหลายคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นน้องทอมก็ไม่มาเนาะเออหลายคนไม่มากันนะครับ ยังคงจะติดเรียนกันด้วยนะครับหลายคนด้วยกันนะครับบางคนก็ชอบเรียนนะครับ
อ่า ตอนนี้ความมันอยู่ที่ตำแหน่งที่สี่ที่ห้าแล้วนะมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วระหว่างยูตากับเบนประสิทธิ์แล้ว
อ้าวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กับญี่ปุ่นนะครับ
ครึ่งกับครึ่ง
ยุตสังยุตสัง
ครึ่งกับครึ่ง ยูตาซังแอนเบนประสิทธิ์ ฮันเกรน
<laughs>
อ่าตอนนี้เราบอกว่าเทอร์โบที่หนึ่งวัฒนะโอ้โหวัฒนะอยู่ห่างมากแล้วตอนนี้อยู่ตำแหน่งที่สองแบบห่างๆที่สามเป็นตะการที่สี่ยูตะที่ห้าเบนประสิทธิ์ที่หกชัยยัน เอาแล้ว
โอ้โหลอยสวยเลยทีเดียว ขอยสวยเลยทีเดียว
เรายังมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ภาพที่จับจับเป็นประสิทธิ์เห็นอยู่ตายเกกยาครับเอาแล้วครับ
เห็นแล้ว
ไล่ตะการนั่งทองแล้ว
ไล่ตะการแล้วเบนประสิทธิ์ก็ไล่ตามมาเหมือนกันนะนะไม่ห่างนะไม่ห่าง
อ่า ยังไล่ตะการนั่งทองมาแล้วนี่แหละครับนี่คนละรอบสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดครับที่สองเป็นหมายเลขยี่สิบสองวัฒนกัลยาครับ
ไม่ห่างกันด้วย เบอร์สิบเอ็ด
เอาแล้วอยู่ตามาแล้วตีคู่ตะการตีคู่ตะการขึ้นมาแล้ว ตีคู่ตะการขึ้นมายัง ฮะขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วบอก
ขึ้นไปแล้วยูตะขึ้นไปแล้วครับ
แม่นบอก
ขึ้นไปอยู่อันดับที่สามแล้ว
โอ้โหขึ้นมาที่สามว้าว
โอ้โหทำไมถึงฮอตจังล่ะ ทำไมถึงฮอตจังล่ะ
ฮอตเลยอ่ะ ฮอตอ่ะก็ก็ได้ได้กำลังจากหมูยอป้าปีอาชีเล่นสดลูกไว้สวนสยาม
ทิปปี้เปล่า อ๋อ
แล้วก็บ้านลูกโป่งด้วย
โอ้ยทิปปี้ด้วยสิ
ทิฟฟี่นำซูซูกิอีกด้วย
ใช่
อ่ายังเห็นวัฒนกัลยามาที่สองครับ
ซูกิด้วย ยังคิดถึงคุณเลิศศักดิ์อยู่นะ
อ้าว ที่ที่สามมาแล้วยูตะติดวัฒนะมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วซูซูกิกับซูซูกิแล้ว
ไม่ห่างกันไม่ห่างกันชัยยันก็ไล่มาด้วยเหมือนกันโอ้โหติดกันมาติดติดเหมือนกันครับ
อ้าวเห็นเบนประสิทธิ์ อ่า อ้าวเบนประสิทธิ์ไล่ตะการทั้งทองแล้ว
โอ้
อ่าเรามาดูกันต่อนะครับความมันความเร้าใจยังบอกกันไม่ได้
อ้าววัฒนะจะไม่รอดอีกแล้ววัฒนะโดนหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวโดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้
โอ้ยูตะขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้ว
ว ยูตะยูตะ
ยูตะ วัฒนะโดนไปสองคันเลยทีเดียว
มาที่สองแล้ว ขอบคุณมากมาก มาที่สองวาว
เอ๊ะคุณตุ๊ตู่นี่เชียร์ออกหน้าออกตาจริงๆแล้วเจ็ด่เก้าสามนี่เป็นยังไงเป็นอะไรก็ตุ๊ตู่เนี่ย
ไม่ใช เอาก็บอกว่าอาชีพเลนโซนก็ช่วยเยอะอ่าหมูยอหมูยอป้าปีก็ช่วยเยอะ
เออ ครับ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 
อ่าก็ไม่ต้องควักตังค์ตัวเองไงควักเยอะเหมือนกัน
ครับผม ขอบคุณทีมงานนี้ทับกบด้วยครับทับกบ
อ่าขอบคุณซูซูกิทิฟฟี่
ทับกบด้วยนะครับทับกบด้วย
อ่าเชฟวาน อ่าแล้วก็
เจี๊ยบเซมิลานะครับเจี๊ยบเซมิลา
ฮานาก้าฮานาก้า
เออเอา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 
อ่าฮานาก้า
วุฒิสะเดาครับอ้วนปฏิมกรรมโอ้เยอะน้องหนุ่มด้วยนะครับ
ปัจจมาเขมมัทุลิน
แล้วก็
อ่าฮานาก้า
น้องไอไม่มาซะได้น้องไออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ๆแล้วค่อยมากันนะครับทีมทับกบ
อ่า เดี๋ยวผมรู้แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะหาพรรคพวกอีสานเนี่ยสนับสนุนดีกว่า
ครับผม
อ่า
ขอบคุณเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่เข้ามาของมั่นสตันกาทุกท่านทุกทีมเลยนะครับ
อ่าเข้ามาเป็นเฟซบุ๊กกันเข้ามาที่มั่นสตันคา
อ่าไม่มีโอกาส ครับ และของตุ๊ตู่ล่ะ
พรเทพลายเป็นจรง
เชิญได้เข้ามา
รัชนนท์ศรีปัด
แน่ๆอยู่ข้างๆผมนี่
โอ้อยู่ข้างเรานี่เอง
อำนาจเจริญนะครับ
อ่า
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเขาน้อยเซอร์วิส
เราดูครับตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่นาทีอ่ะเหลืออีกเจ็ดนาที
ผ่าน ผ่านไปแล้วสิบสองนาทีครับ
เหลืออีกเจ็ดนาทีกับสี่หกวิ
ครับอีกแล้วก็บวกอีกสองรอบสนามครับ
โอ้โห อย่างนี้ถ้าจะยาวแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง มองเห็นยัง
จับที่เบอร์เบอร์สามเหมือนกันไล่นอกรอบ
เทอร์โบ เทอร์โบ
วันนี้ถ้าพานุพงศ์สมสวัสดิ์เข้านะ
นี่น้ำมัน
เสียบอยศรีสกลกับเสียต๋องนะตุ๋ยกันช่างอัดฉีดแน่นอน
น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันตอนนี้เทอร์โบชักจะหนีไม่ห่างกับยูตาซะแล้ว
ไม่ห่างแล้วเหรอ
ยูตาไล่เข้ามาอีกแล้วอ่ะ
เอาละเอาละ
เอาสิเอาสิ
เอาละหมูยอออกฤทธิ์แล้ว
เอาสิเอาสิหมูยอออกฤทธิ์อ่ะ
โอ้โห
อาชีเลสโซนหนับหนุนด้วย
อ๋อยี่สิบสองกับป๋าเจ๋งหนุนเหมือนกันนะ
ฮ่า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 ฮานาก้า
เร็วด้วย ฮานาก้า
ฮานาก้า
ฮานาก้าของอาชิเนี่ย
อ่าปัจจุบันเข็มจุลิน
โอ้โห
อ่า ดูกันต่อว่า เอ เอ็ม เอส ออยของเทอร์โบจะหนีรอดหรือเปล่า อ่าดูเทอร์โบครับไม่สนใจครับตอนนี้
เขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นของอ่าเขาเรียกว่าไม่สนติ้วแล้ว
ต้องบอกว่า อ่าเราแข่งขันกันที่สวนเฉลิมพระเกียรติตรงข้ามศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโดยขอบคุณรถจักรยานยนต์
ไม่สนติ้วแล้ว
Honda พี ที ที ลูบิกันเครื่องดื่มสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วิลเบอร์โชคอัพแกสเซ่และเกียรติยศถ้วยรางวัลนะครับเราแข่งกันนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้เทอร์โบก็เริ่มไล่นักรอบเหมือนกันครับ สำหรับเทอร์โบหมายเลขสามไล่นักรอบนะครับต้องบอกว่าเบนเทนตอนนี้ก็ร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับหมายเลขสิบสนามที่แล้วที่ขนอมนี่ไหปลานะครับเกิดการหักนะครับก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันต้องบอกว่าพอสนามนี้นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเท่าไหร่สำหรับเบนเทนจากกิจสุขีไพศาลแต่ณขณะนี้ต้องบอกว่าเทอร์โบ เทอร์โบนี่แข็งแรงเต็มร้อย
อ้าวเบอร์สิบ
มาแล้ว
เบอร์สิบเหรอ
มาให้เจ็ดเก้าสามมาแวว
<laughs> เบอร์สิบคงจะน็อกรอบใช่ไหม
เหลือเวลาอีกตั้งห้านาทีหกนาทีเจ็ดเก้าสามมาแวว เจ็ดเก้าสามมาแวว
แม่ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ครับไอ้หนุ่มน้อยจากจังหวัดสระบุรีเจ็ดเก้าสามมาแล้วครับเบอร์สิบนั้นน้องเบนเหมือนกันครับน้องเบนเหมือนกัน
แล้วก็ที่สามเป็นใครที่สามตามมาห่างๆใช่ไหม
นี่ครับ หยุด ครับเดี๋ยวสักครู่นี้เจ็ดเก้าสามนี่ยุตะอีเคกยาครับที่สามของตะกรานทั้งทองครับเจ้าเกมครับโอ้โหเจนหนุ่ยนะเฮียตรงเชียร์อยู่ที่บ้านนะครับสมุนไพรผมรังสีสนับสนุนด้วยวันนี้
อ่า
แข่งเก่งจริงๆครับวันนั้นไปแข่งกันที่ซุปเปอร์มอโต้นั้น ทิ้งชาวต่างชาติกันทั่วเลยไม่ว่าจะเป็นมาเลนะครับโอ้มาเลเซียด้วยนะครับทิ้งเยอะแยะทีเดียว
โอ้
สิงคโปร์ก็ทิ้งนะครับ
ดูระยะห่างช่วงหนึ่งทางตรงระหว่างเทอร์โบกับยูตะ ทันไหม
ไม่แน่นะ
อ่าไม่ทันหรอก
ไม่แน่นะ
ทันไม่ทัน
ผ่านไปสิบห้านาทีแล้ว
นำที่หนึ่งตันเอาละ มาละติดไหมไม่ติดเอาละติดไหมไม่ติด
แสงแจ็คกี้เกียรติคุณนพคุณไปแล้ว
อ่ากิติคุณนพคุณจะต้องเปิด
ลูกชายดาบนบยังคิดถึงอยู่ครับดาบนบ
อ่าลูกชายดาบนบใช่ไหม กิติคุณนพคุณครับสำหรับมานพนพคุณ ตอนนี้ต้องบอกว่าเทอร์โบยังเป็นผู้นำครับเหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับสี่นาทีครึ่ง เวลามีบอกไว้ที่หน้าจอนะครับ เอาละครับเทอร์โบยังเป็นผู้นำแบบสบายๆครับตำแหน่งที่สองยูตะตำแหน่งที่สามยังเป็นเกมตะการ
ขอบคุณวิชาญห้าร้อยที่อยู่ชลบุรีด้วย ที่สนับสนุนวัฒนกัลยานะครับเบอร์สิบเก้าครับเด็กปราจีนบุรีครับนี่พระนครเหนือครับปราจีนบุรี
ที่สี่เป็นใครรู้ไหม
เจ้าแจม
ที่สี่เป็นชัยยัน
อาชัยยันเหรอ
อ่าที่ห้าเป็นเบนประสิทธิ์ซะแล้ว
ใช่
ที่ห้าเป็นเบนประสิทธิ์แล้ว
เอ๊ะสนามที่แล้วยูตาก็ที่สองใช่ไหม
เฮียจอนะทีมเฮียจอฮะ
ที่สองครับเมื่อ
ที่สอง
สนามที่นครศรีธรรมราชก็คงที่สอง
แมนแล้วที่สอง
เจ้าที่สองอีกแล้ว
ที่สองอีกแล้ว
มือจูนของเราใครเอ่ยมือจูน
โอ้คงดวงดี
ทีมสตรอเมียนมุยด้วยนะครับโต้ง
ทีมสอบเมียนบุย
ห้วยตาเขียวครับนี่
อ่า
โต้งห้วยตาเขียวด้วย
โอ้โหเทอร์โบวันนี้มาเต็มร้อยจริงๆ ต้องบอกว่าสมบูรณ์เต็มร้อย
ทีมงานซอดเมียนมุยนะครับขอบคุณมากตาโต้งครับห้วยตาเขียวครับแล้วก็ของเราอีกคนหนึ่งใครล่ะ
ฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเทอร์โบต้องบอกไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยเลยนะครับเราแข่งกันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับสภาพโดยรวมสนามจากการซ้อมก็สนามเชิญแชร์แต่วันนี้นะครับสนามแห้งเลยนะครับการออกตัวแล้วก็สนามต่อรอบนะครับห้าสิบกว่าวิก็เป็นสนามที่ไม่ยาวมากนะครับกับแตกต่างกับที่อำเภอขนอมต่อหนึ่งรอบนั้นสองนาทีกว่าๆนะครับ
ขอบคุณเจ้ากรุงด้วยกรุงด้วยครับโอ้ทีมงานเจาะเมียมุยครับเจ้ากรุงไว้ตาเขียวด้วยนะครับเออขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นกำลังแรงใจกันนะ
ยังเหลือเวลาโดยประมาณอีกสามนาทีนะครับ
ครับอีกสามนาทีนะครับ โอ้โหสนามวันนี้ถ้าฝนตกลงมาตุ๊ตู่คงจะไม่ได้ภาพสวยๆแบบนี้แน่
ใช่ใช่ต้องบอกว่าวันนี้นะครับภาพสวยๆวันนี้เป็นเพราะว่าแดดออกมาเปรี้ยงเลย
ครับแล้ววันนี้ถ่ายชัดเจนทีเดียวทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องมอเตอร์สปอร์ตทีวีหนึ่งร้อยแปดครับ
ครับร้อยแปดนะครับ
เรา เราย้อน
ต้องบอกว่าอีกเพียงแค่ประมาณเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเทอร์โบเสียจังหวะโอ้โห
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหใจหักหมดเลย
แม่ใจเสียหมดเลย โอ้
อ้าว
แม่เมื่อกี้เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว
เอาแล้วพยายามหนีแล้วครับเทอร์โบรู้ตัวครับรู้ว่ากำลังโดนไล่อยู่นะครับพอรู้ว่าเสียจังหวะปุ๊บเริ่มหนีเลย
เริ่มหนีสิ
เอาแล้วอยู่ไตเกกย่าเริ่มติดเข้ามาแล้วด้วย
ไว้ใจได้สมัยไรล่ะ
เอาแล้วครับเอาติดเข้ามาแล้วด้วยเอาแล้วครับตอนนี้อีกเพียงหนึ่งนาทีเสร็จๆนะครับกับอีกสองรอบ
ครับอีกสองรอบสนาม
โอ้โหทั้งหมดสี่รอบ เอาแล้วเอาแล้วอำนาจจะเจริญแล้วครับงานนี้ ใช่ไหมคุณชาย เด็กอำนาจบอกว่าอำนาจจะเจริญแล้ว
เจริญอยู่แล้ว
เจริญอยู่แล้วมาแล้วยูตาติดมาแล้วนะมันยูตามาแล้ว
ตอนเรา เอาอีกแล้ว เอาแล้ว
มาแล้ว ยูตะมาแล้ว เทอร์โบชักจะเหมือนจะเริ่มล้าลงบ้างเล็กน้อยละอ่ะเหมือนจะรู้ตัวอะไรอย่าแย่งกันสิ
เอาแล้วไม่ห่างเท่าไหร่ด้วย
เทอร์โบนี่ฮาฮานากา
อานาคาชีอีกแล้ว
อาชีเลสโซนบอกฮานากา
โอ้น้องเจนนี่อยู่ไม่เป็นสุขเลยน้องเจนอ่ะ
เทอร์โบเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยขออยู่หน้าชายันก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหม
อ่าแต่วันนี้ก็ดูเหมือนว่าพอหนีจริงๆหนีพ้นป่ะ
อย่าลืมไปป่าไปกันที่บุรีรัมย์อย่าลืมไปพักกันที่โมเดิร์นรีสอร์ทนะครับ
พ้นไหม อ่า
เลยจากสนามแข่งขันไปสามร้อยเมตรเอาเอาแล้วเอาแล้วขึ้นเดินไปนี่โอ้โห
เอ้ยเอ้ยติดแล้วน้ำมันติดแล้ว ติดแล้วน้ำมัน โอ้ยอยู่ตาเอาแล้ว
เอาถึงทางตรงว่าไง
เอาแล้ว
ทางตรงเอาแล้วตีเข้ามาแล้วโอ้โห
อีกสองรอบสุดท้ายด้วย สองรอบสุดท้ายด้วยธงน้ำเงินมีความหมาย
แล้วติดติดรถหรือเปล่าติดรถหรือเปล่า
ธงน้ำเงิน ธงน้ำเงินมีความหมายแล้วครับตอนนี้เอาแล้วอยู่ตาตีคู่มาแล้วโอ้โหเสียงดังไปแล้วโอ้
โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห ขึ้นจนได้อยู่ตาขึ้นจนได้
ซูซูกิทิฟฟี่ ซูซูกิทิฟฟี่เชลแอดวาน
โอ้โห
เลสโซนโอ้อาชีเลสโซน
เอากลับคืนอีกกลับคืนอีก
เอาแซงคืนอีก
กลับคืนอีก
เอาเอาคืนนะไม่ยอม
โอ้โหถนัดกันคนละอย่างถนัดกันคนละอย่าง
โอ้โห ฮะฮะฮะฮานาก้า
อานะ
โอ้โหไม่ยอมเธอบอกเอาอีกเอาไม่เอา
โอ้ยทำหวาดเสียวมีนอกมีในเอามีนอกมีในกันเอาเดี๋ยวคนเข้านอกคนเข้าในโดดคู่มาแล้ว
โอ้โหตีคู่ขึ้นมาเลย
โดดคู่มาแล้วโอ้โห
ยอมไม่ยอม
โดดอีกแล้ว
ยอมไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ยโอ้ยโดดอีกแล้ว
โอ้โหไม่ยอมครับยูตาไม่ยอม
โอ้
โอ้
ยเทอร์โบไม่โดดด้วย
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วนำขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วอยู่ตัดยุทธสังกันนามบาน
ทำไมคุณชาย สมแห้งเมียสมแห้งเมีย
โอ้โหย
โอ้โห
แล้วเหลืออีกสองรอบสนามอีกสองรอบสนาม
เลยนำยาว สองรอบสนามด้วยโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้
อีกสองรอบสนาม
อะไรก็เกิดขึ้นได้น้ำมัน
โอ้โหล้อกลมๆข้างในเบลม
แม่ต้องบอกว่าวันนี้เทอร์โบนี่เต็มร้อยจริงๆ
วันนี้ วันนี้ขับแข่งกันวันสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวโอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวเขาก็บอกทุกตู่ออกหน้าออกตาอีกอ่ะ เออใช่ไหม
เออ
แม่จริงๆแล้วต้องขอบคุณอาชีและโซนฮาฮานากา
อ๋อช่วยสนับสนุนนะสิ
ปัชญาเขมมัทุลิน
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานที่นราธิวาสด้วย
ซอย ซอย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 กันแน่ซอยกันแน่
ยังไงผมขอบคุณร้านผมก่อนดีกว่า
ขอบคุณอะไรอ่ะ
ร้านสองพี่น้องผมหนองชะอมไงกำลังขายกระท้อนกันอยู่แวะซื้อกันเลยแวะซื้อกันเลย
อ่า เหรอ เรียบร้อยครับเป็นผู้นำแล้วตอนนี้
โอ้โห เหลืออีกสองรอบสนาม
นัก นักบิดสายเลือดซามูไร
เหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้นอีกหนึ่งรอบเท่านั้นอีกหนึ่งรอบเท่านั้น
รอบเดียว เอาไหมเอาไหมเทอร์โบเอาไหมเฮ้ยเทอร์โบจี้เข้ามาอีกแล้ว
เอาแล้วเทอร์โบตี้มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาแล้วครับเทอร์โบไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยอ่าไม่เอาแล้ว
โอ้โห ฮะ
เทอร์โบบอกไม่เอาแล้ว
เหรอ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมไม่เอาอ่ะ
แม่นึกว่าจะเอาเมื่อกี้
ทำไมไม่เอาอ่ะ
อ่าไม่เอาอ่ะ
ให้ให้ตุ๊ตู่ไปเลย
เออจักเทือแน่
โธ่เยทิฟฟี่เอ้ย
จักเทือแน่ ใส่ๆกับมาหอดอีสานแล้วจักเทือแน่ เหตุมาเหมือนปี <laughs> อ้าวตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วครับอยู่ไต่เกกยาเจ็ดเก้าสาม มาแล้วยาวๆครับเดี๋ยวจะดู
มาแล้วอยู่ทางโน้นเลย
เดี๋ยวจะดูน้ำตาไหลน้องเจนนี่
โอ้โหแล้วดูสิจะโดดท่าเล่นท่าได้หรือเปล่าติดรถด้วย
อ้าว แล้วก็ติดไม่ติด
ติดรถด้วย เข้าไทยไปแล้วอันดับที่หนึ่งครับ
เข้าเส้นเรียบร้อยติดรถครับไม่โดดตามด้วยเทอร์โบ
โอ้โห
เป็นที่สองครับและที่สามนะครับ มาแล้วชัยยันด้วย
จะพิธีมอบรางวัลอันดับที่ห้าครับ
และอันดับที่ห้านะครับมอบให้กับ เบมประสิทธิ์ฮันเกรน เป็นทีมจอมมอเตอร์คอร์สอำนาจเจริญครับยามาฮ่าครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นตำแหน่งที่ห้าครับ และตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นของตราการทั้งทอง เค ที เอ็ม คุณกามิชลินเดอร์จอบทีม เป็นตำแหน่งที่สี่นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามครับขวัญใจหลายๆคนครับชัยยันโรมพันธ์ยามาสิงห์หังมอดิฟายยาน้ำระพลพลระดมพลวิลเปอร์ และตำแหน่งรองชนะเลิศครับขวัญใจชาวไทยอานนท์เทพลิปฮอนด้าเทอร์โบเอ็มเอ็มออย เดินจับเมกะยางพิลลี่สายอาร์ดีเคเลสซิ่งทีม
และในวันนี้นะครับผู้ที่จะ ได้รับ เกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญคือยูตะอีเกคายะซูซูกิครับ เป็นทีมที่น้องเจนทำมาสองปีแล้วเพิ่งจะ ได้ที่หนึ่งในปีที่สองนี่เองยืนร้องไห้อยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วสำหรับ holeshot ครับ
โอชอบมีรางวัลพิเศษครับน้ำมัน
รางวัล holeshot
จากเสียตองสรรเสริญหลังคาเหล็กครับเสียน้อยเซอร์วิสจัดให้จากตการพืชผล หนึ่งพัน บาท แล้วก็รางวัลเบิ้มรางวัลที่หนึ่งอีก หนึ่งพัน บาทครับเชิญครับเสียตองเสียต้องครับเสียต้อง ให้พวกนี้
holeshot ได้แก่
holeshot ได้แก่ตระการทั้งทองครับ นี่แล้วก็รางวัลที่หนึ่งด้วย อันดับที่หนึ่งอีก หนึ่งพัน บาทครับ เชิญครับ จากเสียต้องครับ เดี๋ยว